อ้าวไปไหนกันคะ
ไปห้วยทรายขาว
ไปโรงเรียนห้วยทรายขาวค่ะ
เออโอเคมีใครมั่งสมาชิกมีใครมั่ง
มีสดศรีค่ะ
อ่ามีใครอีกคะ
ครูนำครูยายค่ะ
เออมากับใครมากับใคร
มากับหลานสาวค่ะ
โอ้ ร้องไห้เหรอคะเพิ่งตื่นอ่า
สวัสดีค่ะวันนี้เป็นจิตอาสาค่ะมาช่วยห้วยทรายขาวค่ะ
เออครูอะไรคะ
ครูการค่ะจากนาวงค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะครูทัศนีค่ะบ้านไร่ค่ะ ครูอ้อยค่ะมาจากดอนมูลค่ะ
ค่ะ
ครูเข็มจากโรงเรียนปางค่ะ
ค่ะ
มะนาวค่ะจากโรงเรียนสาราชบำรุงค่ะ
กุ๊กค่ะครูกุ๊กค่ะจากเขตค่ะ
เราจะไปปรับปรุงห้องสมุดที่โรงเรียนบ้านห้วยทรายขาวนะคะอันนี้เป็น
ทีมจิตอาสาพัฒนาห้องสมุดค่ะตามไปดูที่บ้านสุดท้ายเยอะไหม วันนี้คนเยอะมากเลยเออห่อข้าวมาด้วยเหรอใช่โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาถึงแล้วค่ะ
เป็นไงมั่ง
มาถึงแล้วค่ะเปิดประตูให้หน่อย มาถึงแล้วถึงแล้ว
คันหนึ่งนิด กับทัศนีอยู่ทางเกียรติก่อน สอนอสดกับ น้องมะนาวมาอยู่
ก็คือ น้อง อันน้องเข็มน้องอ้อยคือน้องเข็มน้องอ้อยนี่มุมเด็กตอนนี้ที่จะได้นี่ โอ้โหสามีนะที่นี่นะที่เออเอาอยู่เอานี่เอาอยู่ เข้ามาเลยเอา แต่ก็บอกแค่นี้มาหาพี่ เนี่ยเนาะต้องต้องกูอันละเนาะใช่ใช่
ยิ้มหน่อยค่ะ
ยิ้มพอหน้าต้องพูดกัน
มา อากาศวันนี้นะคะ ตอนนี้ได้ สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ อุ้ยโชว์พุงค่ะ โอ้ยทีมนี้ดีมากค่ะอิ่มทิพย์ค่ะไม่กินข้าว จ่อยหมดเลยค่ะ
โอ้ตรงนี้นี่กะอันกระตุ้น
จ่อยจ่อย
นะเป็นกุ้งนะ
โอ้ ใครทำคะ
ใครทำคะเนี่ยใครทำ
น่าเกลียดมากเลย ทำไมเป็นอย่างนั้น
ต้องตัดเพิ่มค่ะตัดเพิ่ม
เอาสายมาต่อด่วนเลย
ไหนต่อยัง
ไป สวัสดีค่ะทำอะไรกันคะ
นี่ของใคร
ทำอะไรกันคะ ทำอะไรกันคะ
อ๋อระบายสีค่ะ ช่วยกันระบายสีเดี๋ยวเราจะติดที่ประตูหน้าห้องสมุดค่ะ
รูปอะไรเอ่ยอู้อควาเรียม
อควาเรียมค่ะ
อ่า
ไปทะเลเด็ก
ตอนนี้ห้องเป็นยังไงมั้งคะเหนื่อยไหมคะ คุณครูคนสวยเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ ไม่เหนื่อยค่ะ
เออ กินเอ็มร้อยห้าขวดค่ะ อ่าโอเค ไหนไปดูห้องครูการพาไปดูห้องหน่อยครูนามพาดูห้องหน่อยค่ะ เป็นไงบ้างเมื่อเช้าเป็นไงตอนนี้เป็นไงบ้างคะทำอะไรกันมั่ง
ว้าวว้าว
คะแนะนำหน่อย
ตรงนี้เป็นมุมพระเทพนะคะเป็นเจ้าฟ้านักอ่านซึ่งเดิมทีเข้ามาป๊อกตรงนี้เป็นที่โล่งและหน้าต่างเปิดนะคะเราก็มาดูบริเวณความจำกัดของห้องเลยว่าหน้าต่างมันเยอะไปและสิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คืออยากจะให้เข้าประตูมาก็เห็นพระสัญลักษณ์ของพระองค์เลยนะคะในมุมพระเทพก็จะมีหนังสือเกี่ยวกับ พระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระเทพนะคะอาทิเช่นอาจจะไรบ้างนะคะ ลาวตอนใต้และมีหนังสืออีกมากมายหลายชนิดซึ่งใน มุมของพระเทพนี้เราจะให้เป็นจุดเด่นของห้องสมุดมีชีวิต ที่ โรงเรียนที่ซึ่งเป็นมุมที่หนังสือส่งเสริมการอ่านสำหรับเด็กเป็นหนังสือที่มีภาพประกอบเยอะกว่าหนังสือประเภทตัวหนังสือนะคะเพื่อที่จะดึงดูดความสนใจของเด็กตั้งแต่อนุบาลถึงป สามนะคะแล้วก็เราก็จะมี โทรทัศน์ นะคะของซึ่งใช้ครู แล้วก็จะมีมุมสืบค้น เลยให้นักเรียนได้สืบค้นตามที่นักเรียน สนใจนะคะแต่
ก็อยู่ในการควบคุมของครูบรรณารักษ์ห้องสมุดด้วยนะคะ
ด้านนี้ก็จะเป็นมุมเวทีคนเก่ง ซึ่งจริงๆแล้วข้างหลังเนี่ยจะเป็นภาพ นะคะเป็นมุมเกี่ยวกับการ์ตูนแล้วก็มีใช่แล้วก็เวทีคนเก่งอยู่ตรงนี้แต่ในตอนนี้วันนี้เรายังไม่ติดนะคะแต่เราก็ทำเวทีไว้ให้สำหรับเด็ก เวทีคนเก่งไว้ทำอะไรบ้างก็คือให้เด็กได้แสดงออกทางทักษะการพูดการอ่านการเขียนและแสดงอ่าโดยเราจะไม่เน้นซื้อใหม่เราใช้ในการเศรษฐกิจพอเพียงมาช่วยนะคะคือใช้ของเก่ามา
ยิ้มหน่อย
reuse ใหม่นะคะ
โอเคไหม
ซึ่งคุณครูทัศน
ชอบไหม
ี
ชอบค่ะ
คุณครูทัศนีคุณครู กาญจนาคุณครูอ้อยและคุณครูน้อง
อุ้ยเคาน์เตอร์รกจังเลย
นะคะ
อ๋อยังไม่ได้เก็บ
นี่ทำอะไรเลยเหรอคะ
ทำโต๊ะอ่ะ
แหม
จริงๆแล้วครูอ้อยอยากได้สีชมพูค่ะ
<laughs> ห้องโล่งมากเลยเนาะ
คุณครูแก่
เป็นห้องประชุมได้เลยเนี่ย
ค่ะ
ผอคะมีความรู้สึกยังไงบ้างผอรู้สึกยังไง
เราเราต้องนั่งตรงไหน วันนี้ดีใจมากค่ะที่คณะวิทยากรมาช่วยตกแต่งห้องสมุดปรับภูมิทัศน์ให้เป็นห้องสมุดที่มีชีวิตส่งเสริมให้ สนใจที่จะเข้าห้องสมุดแล้วก็ รักการอ่านมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็จะ มีมีคุณครูบรรณรักษ์นะคะที่มาคอยบริการให้กับคณะครูและนักเรียนที่จะใช้บริการห้องสมุดก็จะมีกิจกรรมส่งเสริมให้เด็ก เข้าร่วมห้องสมุดอย่างสม่ำเสมอนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะทั้งท่านศึกษานิเทศคณะครู
ลิลิขอจับอีไงสองตัวลิ
บรรณรักษ์นะคะคุณครูภาษาไทยที่มาช่วยโรงเรียนบ้านห้วยทรายขาวนะคะซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ติดชายแดนห่างไกลนะคะเราขาดแคลนบุคลากรนะคะขอบคุณมากค่ะ
ตะปูตะปู ใหญ่
คุณครูรู้สึกยังไงบ้างคะ
เหนื่อยแต่ดีใจค่ะ
นี่วาดรูปอะไรกันคะ ฟันขาวไหม
ขาวมากเลยค่ะ
ปลาโลมาฟันขาวไหม
จอช
อะไรคะจอร์จ
จอช
จอร์จพระเจ้าจอร์จเหรอคะ ใส่เหล็กดัดไหมมันฟันเก่ย์ไหม
ใช
ไม่มีค่ะฟันเรียงตัวสวยงาม
เพราะว่าเขา
อืม
เขาไม่กินลูกอมไงคะ
อืม
วันนี้ก็มาช่วยโรงเรียนบ้านห้วยทรายขาวนะคะปรับปรุงด้านกายภาพห้องสมุด เนื่องจากว่าโรงเรียนบ้านห้วยทรายขาวเนี่ยเป็นโรงเรียนในโครงการพระราชดำรินะคะเราก็อยากจะทำห้องสมุดให้กับเด็กๆนะคะเพื่อจัดบรรยากาศ ส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน อย่าเมื่อเราจัด ด้านกายภาพเรียบร้อยแล้วเนี่ยอยากฝากโรงเรียนนะคะจัดกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่านให้กับเด็กเยอะๆเลยนะคะวันหลังเราจะขึ้นมาติดตามอีกค่ะ อยู่ตรงไหนกันหมดเนี่ยอันนี้ใช่หมดเลยใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้ถามว่าถามตั้งแต่ท่านผอ.กับคุณครูว่าเราจัดถึงช่วงนี้แล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึก พอใจไหมหรืออยากจะ
รื้อใหม่หมดเลย
รื้อไหม พอใจ
พอใจมาก
พอใจมากค่ะ
ค่ะบรรยากาศ
พอใจมาก
แตกต่าง
อยากจะให้เป็นแบบนี้
มามามานี่มาใกล้ๆกันนี่เลย
ลุงไปลอง
ถือค้อนไง
ก็
พี่พ่อบนไม่ตี
สน.ฝากอย่างนี้เนาะ
นี่กำลังจะ
คุณครูฝากอย่างนี้ว่า ปรับด้านกายภาพแล้วเนี่ยฝากเรื่องของการจัดกิจกรรม
ค่ะ
กิจกรรมส่งเสริมรักการอ่านเนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่สำคัญมากเลยนะคะที่จะดึงเด็กเข้ามาใฝ่รู้และเป็นแหล่งเรียนรู้อีกแหล่งหนึ่งของโรงเรียนที่นี่นะคะก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทีมงานโดยเฉพาะคุณครูนำนะคะคุณครูนำอยู่ไหนยกมือค่ะคุณครูทัศนีค่ะคนไหนคะคุณครูทัศนี
ค่ะ
คุณครูบุษบาอ้อย
ค่ะ
แล้วก็คุณครูการ
คุณครูเสมไปอยู่โน่นซะแล้ว
ค่ะแล้วก็น้องมะนาวค่ะ สวยนะคะ
นึกครูเก่งใช่แล้ว
ก็ อ่าครูเข็มครูเข็มทอง ขอบคุณมากๆเลยอ่าแล้วก็ช่างภาพค่ะสน หรือสนกุ๊กคะ สนกุ๊กนะคะ ในโอกาสที่ได้พวกเราทีมงานได้มาปรับปรุงด้านกายภาพห้องสมุดของโรงเรียนบ้านห้วยทรายขาวนะคะ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยไปด้วยดีนะคะ ใช้เวลาหนึ่งวันค่ะ ในโอกาสนี้ก็ขอส่งมอบงานการปรับปรุงด้านกายภาพห้องสมุดให้กับโรงเรียนนะคะ ให้กับผอ.ให้กับคุณครูทุกท่านของโรงเรียนบ้านห้วยทรายขาวค่ะ
ปรบมือ แบบเข้มแข็ง
ค่ะในนามของ คณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยทรายขาวก็ขอขอบคุณท่านศึกษานิเทศ สพป.น่านเขตสองแล้วก็คณะครูนะคะ วิทยากรที่มีความรู้ความสามารถในการจัด กิจกรรมห้องสมุดกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่านนะคะได้มาปรับปรุง กายภาพ ของห้องสมุดของโรงเรียนบ้านห้วยทรายขาววันนี้ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะยินดียินดีค่ะ